ทายยี่ห้อ เย้ ต้องมีลูกรักลูกชั่ว
อันไหนคือเฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลล์
ไปดูด้วยตาเปล่าไปต่อได้เลย
ต่างกันเลย ต่างกันเลยกัน
อย่างเงี้ย
โกนได้
พี่น้องป.4สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแบบนี้
วันนี้ลูกรักลูกชั่วกลับมาอีกแล้วครับ
เย้ เกมที่เราจะมาเล่นวันนี้คือเกมทายยี่ห้อ เย้
ง่ายๆเลยก็คือแต่ละคนจะเตรียมของมา สมมุติน้ำเปล่าเงี้ยก็จะเตรียมน้ำเปล่ามา3ยี่ห้อเจ๊ปาล์มอาจจะเตรียมขนมมา3ยี่ห้อจิ๋วอาจจะเตรียมน้ำอัดลมมา3ยี่ห้ออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่แยกกันไปเตรียม แล้วพวกเราเนี่ยก็จะมาชิมแล้วก็ตอบแล้วก็ต้องตอบว่ายี่ห้อที่เขาถามมาใครได้กินไปสมมุติตากอใช่ป่ะก็จะ3คนนี้ได้กินใช่ป่ะแต่ว่าจะได้กินแค่ยี่ห้อที่กอส่งให้
ไม่ได้
ก็ส่งยี่ห้อ A ให้เจ๊ปาล์มก็ส่งยี่ห้อ B ให้จิ๋วก็ส่งยี่ห้อ C ให้ปอยเนี่ยแล้วก็ถามว่าใครกินยี่ห้อ B ก็ตอบให้ถูกว่าใครกินยี่ห้อ B คุยกัน
B เฮิร์น
เบิร์น
ก็คือแต่ละคนต้องบรรยายรสชาติของตัวเองออกมา
ใช่
ได้
ใช่
แล้วพวกเราต้องมาวิเคราะห์กันว่าของใครอ่ะคือยี่ห้อ B
ใช่
B เหินตอบให้เลย
มันก็เลยต้องมีลูกรักลูกชั่ว อยู่ตรงที่ว่าจะต้องแบบเฮ้ยของฉันแน่นอน ถ้าเกิดลูกชั่วกินเข้าไปเฮ้ยอันนี้แน่เลยก็ต้องแบบเฮ้ยไม่ใช่หรอก แบบนี้
โอเค
โอเค
วันนี้ชื่อเกมว่าอันนี้ยี่ห้ออะไร
โอเค
ไม่ได้ชื่อเกมลูกรักลูกชั่ว
ลูกรักลูกชั่วตอน
อันนี้ยี่ห้ออะไร
จับก่อนเลย
เฮ้ยแต่มันก็ไม่ใช่เนอะมันก็ไม่ใช่อันนี้ยี่ห้ออะไร
อันไหนยี่ห้ออันนี้
ช่างมันแล้วกันมันไม่ใช่สาระสำคัญอะไรชื่อ มันการแปะป้ายมันอยู่ที่การลงมือทำน้องๆจำไว้
ทำไมต้องมาคิดชื่อตลอด
ไม่ต้องมีชื่อทุกเรื่องก็ได้ คือต่อให้เราชื่อนายดีแต่ถ้าเราทำตัวเหี้ยเราก็มันคือไอ้เหี้ยคนนึงแค่นั้นเอง
มันไม่กล้าไปเหรอวะ
บางทีก็ส
อ้าวน้องบานรถไฟหน่อยสิ
มุกเด็กอนุบาลมาก
ลูกเพจตอนนี้นั่งดูอยู่เยอะ โอ้ยเห็นแล้ว
โอเคจับลูกรักลูกชั่ว ฉันไม่อยากเป็นแล้ว
ไม่อยากได้เฮ้ยต้องไปเปิดตรงไหน
เอา
ไปปอยคนแรก
เอาไปเปิดหน้ากล้อง
โอเค เรามีแบบว่าแบบทดสอบก่อน
Pre-test
Pre-test ก่อนอ่ะเราลองยกมือแล้วก็เดี๋ยวลองชี้ว่าคิดว่าใครน่าจะเป็นลูกชั่ว
โอเค
1
2 3
ใครคนแรกน้อยออก
น้อยออก
น้อยออกน้อยออกน้อยออก
มาแล้ว
มาแล้ว
ขยันว่ะ เฮียโคตรขยันน่ะกูว่าแล้วทำไมนาน
ให้คุณเลือก A B C A B C
อันนี้คือเฟรนช์ฟราย
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบ
เฟรนช์ฟรายเนี่ยเป็นของเจ้าดังมีทั้งหมดคือควรบอกยี่ห้อเลยใช่ไหม
ไม่น้องบามแค่ถามว่ายี่ห้อไหนของ
ไม่ต้องเฉลย
หนึ่งในเนี้ยมียี่ห้อนี้แล้วให้หาก็เจอ
เราอ้ำอึ้งเรากลัวอะไร
เพราะว่ามันไม่รู้กติกา กติกา
แต่ว่าคุณถามไปทางอำนวยให้ลูกหลัก
หรอ
คุณลูกหลัก
คุณได้1 คะแนน
ทายซิว่าอันไหนคือ
ฟูจิ
ออกไปซื้อมา อันไหนคือเฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลล์
เลือกซิว่าให้ใครเดี๋ยวโหมันหน้าตามันคล้ายๆยกเว้นอันนี้แบบ A สีเข้มหน่อย
อ่ะ B ให้กอ A ให้ปอย B ให้ติ๋ว C
ปอยว่าง่ายข้อนี้
เหรอ
ไปดูด้วยตาเปล่าตอบได้เลย
จริงเหรอ
เพราะว่าน่าจะ A ของกอของกอ A
ของกอ A
เฮ้ยไอ้เจียว
มีพิรุษนะ
ตั้งใจอ่ะตั้งใจอ่ะ
กูแค่ได้ยินมันว่าของมึง A กอเลยนะ
A ไอจิ๋วลูกชั่วแน่เลยวันนี้โลก โหวตเลย โหวตเลย
หัวใจ
กินแล้วก็บอกรสชาติของตัวเองออกมาพร้อมกัน1 2 3
ของกอมันเหี่ยว แล้วก็กินแล้วรู้สึกถึงแบบตอนที่เรากำลังไปต่างจังหวัดแล้วเราต้องไปแวะแม็กก่อนแล้วก็นั่งกินของพวกนี้เข้าไป
ไม่ใช่ไปต่างจังหวัดอะแล้วเรากินอะคือ KFC เว้ยของก้อคือ KFC
คุณไปกับผมทุกครั้งเหรอ
นอกจากเมียคุณก็มีผมเนี่ย
ที่เคียงข้างตลอด
น้องบอยว่าของกอคือแมคโดนัลล์ของน้องบอยคือ
แต่ขอ
คือว่าอันนี้คือแมคโดนัลล์
จริงเหรอน้องบอยว่าอันเนี้ยเบอร์เกอร์คิง
อันนี้อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวขอพูดก่อนว่าซื้อมาสักพักนึงแล้วมันเลยมีความแบบเหี่ยวลงนิดนึง
ของคุณรสชาติเป็นไง
มีเกลือแปะอยู่ตลอดมีเกลือแปะอยู่ตลอดไม่มีผักนะเดี๋ยวมีผักเดี๋ยวกูลุกไปถึงก่อน เดี๋ยวกูผักให้
ของปอย
แห้งๆของบอยแล้วก็เค็มน้อย
อันนี้ไม่ใช่แน่เลย
ข้างในมันมันไม่ใช่อ่ะมันมีกลิ่นแปลกๆอันเนี้ยมันไม่ใช่ที่เรากิน
ไม่คุ้นเคยมีความเค็มความเปรี้ยวความหวาน
ที่ผมคุ้นเนี่ยมันก็จะเค็มเปียกน้ำนิดนึง
ของก๊อเป็นรสชาติที่คุ้นเคยมากไม่หนีไม่เอาแม็กก็ KFC แน่นอนแต่ก๊อกิน KFC ไม่บ่อยแล้วก๊อก็เลยไม่รู้ว่าเฟรนช์ฟราย KFC เป็นไงแต่ว่าเนี่ยนี่มันแม็กอะ
เหรอแล้วเนี่ย
ไม่ของปอยมันมีความเค็มความหวานความอะไรไหม
จืดๆเค็มน้อย
ของเราไปคือ C เค็มเลยเค็ม
เค็มเลยเกลือยังติดอยู่เลย
ไม่ได้ถูกทอดสุก 100% นะนะวะเหมือนมันกึ่งประมาณแบบ 90-80 มันก็เลยเหมือนยังแบบ texture ไม่เละอะซึ่งน้องไปคิดว่าเนี้ยแมคโดนัลล์ของกออะถ้ามันเละแบบเละจัดไปเลยอะเข้าปากแล้วเอาลิ้นดันแล้วมันแยดไปเลยอะอันนั้นอะ KFC
เว้ย
แต่ว่าดูจากสภาพของจิ๋วดูคงทนที่สุด
ใช่
อันนี้ก็ดูคงทนแต่ไม่อร่อย
อันนั้นสปอนเซอร์
ผมว่าอันนี้ มันก็กินได้เรื่อยๆอ่ะเอาเป็นว่าผมกินหมดวันนึง
เลือกคำตอบว่าอันไหนคือแมคโดนัลล์
ดิฉันขอตอบอันนี้
ก็ต่ออันนี้
เขาจะตอบอันนี้แต่ถ้าผิดไอ้จิ๋วเป็นลูกชั่ว
เออว่ะ เออว่ะ
อย่าลืมว่านี่ อย่าลืมว่านี่รายการ
เปลี่ยนง่ายเลยตอนแรกมันต่อนู้นนะ
อันนี้แน่นอนเพื่อดูสีก็รู้แล้ว
ตอนแรกกูดูสีมึงเถียงกูมึงบอกอันนู้นมึง
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
มึงไม่เนียน มึงไม่เนียนที่สุดแล้วก็ต้องช่วยกัน
ช่วยกันแล้วเลือกมา A B หรือ C
อ่ะ
ที่เป็นแมคโดนัลล์
1 2ไป
อ้าว2 ต่อ 1
ก็ประชาธิปไตยอยู่แล้ว
อ่ะ
ก็อันนั้นไป
ถ้าตอบของคุณแล้วผิดคุณเป็นลูกชั่ว
เอาดิ
เอาดิ
วันนี้กูลูกรัก กูไม่เหมือนวันนั้นแล้ว
ผมมั่นใจ
เราเลยมา
ตอบ C เป็นคำตอบที่ ผิดนะ
อันนี้
อันนี้
อะไรควาย หน้าตาก็เหมือนอยู่แล้วเนี่ยออกมาจากกล่องอย่างนี้เลยนี่ รู้เลยมันเลยออกมาแบบนี้มันเลยเรียงมาอย่างนี้
ลูกชั่วเฮ้ยมึงมั่วเปล่า
ไม่มั่ว
โอ้เออว่ะอันนี้ว่ะ
แต่มึงลิ้นดุนนะมั่นใจนะกันเอา
เออว่ะ
อันนี้ไม่ใช่แม็ก
เป็นของกูไหมหน้าโรงเรียนนี่ของกูนี่
KFC คืออันนี้ B
ลูกรักลูกชั่วช่างมันก่อนก็ขออย่างนี้ว่าข้อต่อไป อย่าทำเป็นมั่นใจมากอย่าทำเป็นโอ้ยกูแบบ
ข้อ C คือยี่ห้อ Potato Corner
อ๋อ
อ่ะ
ลูกชั่วได้1คะแนน ชั่วไปแล้ว
มึงนี่แหละ มึงแน่นอน
มึงตอบถ้วยเดียวกัน
กูลูกโง่เลย
คนต่อไปปอย
มาแล้วโอ้ยสีเหมือนกันเลย
ข้อใดคือนมฟาร์มโชคชัยรสช็อกโกแลต
อ่ะให้ใคร A B C
ปอยเลือกให้ปอยเลือกปอยเป็นคนเลือก
ไอจิ๋วลูกชั่ว วันนี้จิ๋วลูกชั่ว ลูกชั่วจะไปหาคนที่กลัวที่สุดเสมอ นี่คือสโลแกนของลูกชั่ว
หนึ่งสองดื่ม
อย่างยากเลย
ไม่ใช่ของก๊อของก๊อมันมีความแหลมของความไม่หวานอยู่หน่อยนึงมันถือว่าเป็นนมที่อร่อย
แล้วนมฟาร์มโชคชัยเป็นไง
ไม่จะบอก
นม
มัน ไม่รู้อธิบาย
แค่รู้ว่ามันไม่ใช่
ถ้าวันไหนใครมั่นใจอย่าไปจิ้มเขา ก็กินโอวัลตินกับไมโลบ่อยนี่ไม่ใช่โอวัลตินไม่ใช่ไมโลของครับ
คำถามคืออันไหน
ไม่ก็ไปตัดไงตัดไงตัดไงอ่ะนี่ไม่ใช่โอวัลตินไม่ใช่ไมโล
มันรู้ได้ไง สมมติสองอันนี้เป็นโอ
สมมติโอวัลตินอันนี้ไมโลแต่ของกอไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ไม่ใช่โอวัลตินไมโลแน่นอนก็คือของกอก็คือฟาร์มโชคชัยมึงลูกชั่ว มึงลูกไม่รักความน่าจะเป็น
แล้วถ้ามันเป็นเมจิอ่ะ
เมจิเป็นไงรู้ไหม
หัวม้าด้วย
ให้ใบให้ไหม
ไม่
ต้อง
ไม่
ต้อง
อ่ะ
คุณอย่ามาดูถูก
คุณปาล์ม
เจ๊ว่าของเจ๊โชคชัยฟาร์มโชคชัยเพราะว่ามันปกติอ่ะเจ๊เป็นคนชอบกินนมช็อกโกแลตแล้วของฟาร์มโชคชัยอ่ะมันจะไม่หวานมากแล้วมันจะกลมกล่อมกว่านมยี่ห้ออื่นๆนมฟาร์มโชคชัยแน่นอน 100% หรือว่าไม่มั่นใจ แล้วทำไมไม่มั่นใจดีวะเนี่ย
ผมก็ประมาณ
ของน้องปายนี่มันเลยแต่มันไม่ใช่มันแบบไม่ใช่มันนมอ่ะ มันเป็นมันเหมือนแบบว่ามัน Coffee-mate อ่ะแต่ว่ามันเข้มข้นนะ แล้วก็หวานแบบไม่หวานมาก
ตอนแรก
พูดประโยคนี้เดี๋ยวจะว่าข่าวว่าน้องปายเป็นลูกชั่วเลย
ตอนแรกเจ๊ดูสีเจ๊นึกว่าอันนี้ฟาร์มโชคชัย
คิดว่าแก้วนี้โชคชัยของเจ้ารสเป็นไงเจ้าอธิบายรสของเจ้ามา
แอคคอร์ด เราสั่งมา
นัวนัวมันเป็นแบบรสชาตินมวัว
ไม่ไหวเลยสัตว์มัน
หนองโพหรือเปล่า
ไม่ถ้าหนองโพนี่แน่นอนเจ๊รู้ 100% 100% จริงๆ
จากข้อที่แล้วนะอย่าบั่นได้มาก
คือน้องใบชอบกินนมช็อกโกแลต2อันอันหนึ่งคือฟาร์มโชคชัยอีกอันหนึ่งคือเมจิ เมจิที่เป็น lactose free อ่ะเพราะรสชาติมันคล้ายกันก็เลยคิดว่าหรือมันคือเมจิแล้วอันเนี้ยคือฟาร์มโชคชัย
เพราะว่าไอ้ lactose free เนี่ยสีของนมช็อกโกแลตมันจะเข้มกว่าคนอื่น
นั่นนี่อะไรอ่ะ
เอาจริงๆมึงอะลูกชั่ว ไม่มีข้ออะไร
สองทีนะ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
ทีนะสองทีนะ
น้องโอมั่นใจว่า A
แต่เจ๊ปามันก็เป็นเซียนด้านนมช็อกโกแลต
ผมก็เซียนเฟรนช์ฟรายเมื่อกี้ ผมก็พลาด
แต่ก็บอกว่าอย่ามั่นนะ
หนึ่งสองสาม
โอเค
โอเค
A
เฉลย นมฟาร์มโชคชัยได้แก่แก้ว
เอครับ เป็นยังวะ ไม่ได้เอาเอ เจ๊ปา
เจ๊สายนมช็อกโกแลตอ่ะ
อุ้ยไม่เหมือนเลยอ่ะ
นี่แหละ
เดี๋ยวเช็คในมือถือก่อนไหม จดอะไรไว้
อันนี้คืออะไร
เมจิโอ้ยกี่
ลูกรัก
แต่เราก็หา กันจนเจอ
อ่ะโอเค
โอเค
เฮ้ยลูกรัก1คะแนนเมื่อกี้ลูกชั่วได้คะแนน
โอเคอ้าวใครคนต่อไปปอยเลือก
ก็ขอเป็นคนสุดท้ายได้ไหม
นั้นจิ๋วก่อน
จิ๋วก็ก่อนดีกว่าก็ก่อนดีกว่า
แปลกๆนะคุณนะ
ก็ก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนเปิดประตู
บอกรหัสมาก่อน
เปิดประตูอีสัตว์
อุ้ย กะแล้ว เรียนนี้ต้องมันเกือบเอาแล้ว
โอ้โหตายแล้ว
กินทุเรียน
กินทุเรียนไปเมื่อกี้กินเป็นลูกนึง
ปอยจิ๋วแค่อย่างละคำไหมล่ะ
ไม่แต่ว่าปอยเอาลิ้นแตะๆแล้วกันลิ้นแตะ
โจทย์ของก๊อคือเบียร์
น้ำเก๊กฮวยเก๊กฮวยบูดเก๊กฮวยบูด
เก๊กฮวยบูด
น้ำเยี่ยวมากกว่า ฟองฟ่อนเลย
ข้อใดช้างน้อย
ช้างน้อยยำยำ
ยำยำช้างน้อย
งงช้างน้อย
เรียงเลย
โหยากเพราะว่าไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่
สลับจิ๋วกับปอย
บนดมไปแล้ว
ไม่เป็นไรมึงโง่ขนาดนี้
ไม่ต่างกันเลย ต่างกันเลยกัน
น้องบอกว่าน้องผมรู้
อันนี้น่าจะสิงโต พูด จริงๆได้ อันนี้น่าจะสิงโต
จิ๋วก่อน
ช้างน้อยเนี่ยมันจะเข้มอันนี้มันบาง
ช้างน้อยไม่ได้อ่อนหรอ
ช้างน้อยเข้มก็ช้างน้อยตัวใหญ่
มึง รู้ละทีอ่ะ รู้ยังของเจ๊อ่ะคือน้ำเก๊กฮวยยี่ห้อเฮช
ไทยพูดไทย
มันมีความขมไม่ได้เข้มขนาดนั้นใสๆอยู่บางๆกลิ่นหอมเตะจมูกเลย
ถ้าคำตอบอยู่แก้วเดียวไง
เจ๊คิดว่าอันนี้คือ H
ไม่มีไฮเนเก้นอยู่ในนี้ครับ
พอกินไปอ่ะไม่ใช่สิงโตแต่ว่ามีความโลอี
อะไรวะโลอีได้วะ
ลีโอ
อ๋อเหรอ
ขมแล้วหนักลงอ่ะ
มันไม่ใช่เป็นขม มันเป็นขม
เพราะว่ามันอ่อนๆนิดนึงปลายลิ้น
เพราะมึงกินแค่ปลายลิ้นเห็นไหมเนี่ยกินแค่
ผมถนัดอย่างนี้ไงผมถนัดใช้ลิ้นหอมและขมเล็กน้อยเพราะว่าอันเนี้ย ยำ
อันนี้ใช่หรือไม่ใช่
อาจจะ
ชั่ว
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
แดกเบียร์ก็ไม่ได้อีก
เฮ้ย
โอ้ยเก็บไว้
ก็มันอยู่ไม่ใช่เหรอ
กูจะเมาแล้ว
โหยากอยากชิมแก้วนะ
กูอยาก
ชิม
ให้คะแนนความเป็นลูกชั่วมัน 50% แล้วตอนนี้
1 2 3
ต้องเอสิวะเอามันชี้แก้วตัวเอง
เอาเหรอ
ผมว่ามันเป็นลูกชั่ว
เอถูกต้อง
กำลังจะพูดว่ากูกินเนี่ยจะหมดอยู่แล้วมึงดูของมึงก่อนไอ้ลูกหมา ลีโอ สิง
ถูกต้อง
เก่งจังวะ
แม่ต้องภูมิใจ
แม่มึงด่าแน่ ช้างน้อย
ช้างน้อยสิงโตโลอี ต่อไปตาเจ๋วลูกรักได้2คะแนนลูกชั่วได้1คะแนน
A B C
โอ้
ไง
C นี่รู้เลยยี่ห้ออะไร
คำถามคืออันไหน น้ำปลาตาปลาหมึก แก้วไหนชานมไข่มุกของฟูกุมัทฉะ
โอ้
ยากว่ะ
ไม่คาดคิดว่าจะเป็นอันนี้นะ
A B C
แก้วยากๆให้กู
ฟูกุหน้าตาเป็นยังไงนะ
ก็เคยกิน
โอเคจะตอบได้แล้ว
ไข่มุกนิ่มมากไม่มีความสู้ฟันเลย
เขาใส่ไข่ลวกก็บ้าง
ทำมีความขมๆนิดนึงไม่หอมมาก
สิ่งที่คุณพูดมาเหมือนของดิฉัน เหมือนของคุณทิคชนค่ะ
บอกนิดนึงว่าทั้ง3แก้วเนี่ยเป็นหวาน 50%
ไข่มุกอ่ะข้างนอกนิ่มข้างในสู้ฟันเด้งๆนิดนึงส่วนชาเนี่ยคือกินเข้าไปคำแรกมันคือฟูกุเลยหอมชาขึ้นมาบนจมูกเลย
บอยเป็นไงแก้วสี
โคยเตะแน่นอนเหมือนโคยเตะเลย
มันจางๆโดโน่อย่างนี้แหละ
ตัวไข่มุกมันจะเหนียวสู้ฟัน
โอเค
โคยเตะแน่นอน
มันลูกชั่วแล้วมันก็
กลัวลูกรักมึงนั่นแหละ
ผมลูกรัก
คือถ้าเป็นฟูกุมันจะเข้มหน่อย
มึงสีมันไม่ต่างกัน
เลยจิ๋วมันลูกชั่วแล้วมันใส่ฟูกุมา2แก้ว
สีพร้อมกัน1 2 3คำตอบชาไข่มุกร้านฟูกุมัทฉะได้แก่ แก้ว เอ
ปล่อย ปล่อยแล้ว
ไอ้เจ๊ไอ้รีบติ๊กคะแนน
มีพิรุธนะ
ผมมึงยังไม่ขมเลย
ของเจ๊ปาหวานเลยก็เลย เราเจอกันที่ร้านไหนร้านแรก
กาก้า
กาก้า อันนี้คือโคยเตะถูกต้อง
ก็มันนึกว่ามันขมแบบขมนิดเดียว
มึงเคยกินนะจริงๆนะ
ไม่อันนี้ขมปีเลย
อันนี้ไม่หวานไป
หวานเจี๊ยบเลย
แปลกๆก็นะ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
แต่ก็ไม่ได้กินชานมไข่มุกนานแล้วอ่ะ
โอเคเอาครบ4ข้อใช่ไหม
ครบ4ข้อตอนนี้คะแนนเสมอกัน2-2คะแนน
ทำไง
เราต้องจับให้ได้ว่าใครคือลูกชั่ว จับได้ก็ชนะ
ไม่เอาเราไม่ได้ว่าต้อง
ไม่ได้ก็จบ
ข้อนึงเหรอ
ทำไมคุณมองหน้าผมตอนที่คุณพูดว่าจับได้ก็ชนะ
โอเค
โหวต
น้องมาว่าใครเป็นลูกชั่ว
ให้น้องมาพูดนะมันก็ต้องทำลายน้ำใจของลูกชั่ววันนี้จริงจิ๋ว
ทำไมล่ะ
ทำไม
ดูโลกอะ ดูแบบ คือก็พยายามเต็มที่แล้วจริงๆแต่ว่ามันก็แบบไม่อยากเป็นลูกชั่วก็เลยมีอาการแบบนี้
เจลคิดว่าใครเป็นลูกชั่ว
ไม่ได้คิดไว้เพราะ ว่าตัวเองอะเป็น
นี่แหละ
ก็เลยแบบไม่ได้โฟกัสคนอื่นเลยก็ลืมประเด็นนี้ไปเลย
เจ๊ปามแล้วกันเพราะว่าข้อสุดท้ายเมื่อกี้แล้วบอยมันก็โผล่มาเลยว่าโคยเตะ คุณเงียบๆไว้
ปอยคิดว่าใคร
ไม่จิ๋วก็กอ
พี่ยังกอ กูพูดอะไรผิดสักคำบ้างหรือยังวันนี้นี่
เพราะอะไรเพราะอะไร
แล้วของกูเพราะอะไรไหมเมื่อกี้กูจดคะแนนเฉยๆแค่นั้นเอง
จดคะแนนเร็วเกินไป ว่าลูกชั่วได้คะแนนมัน ก้มหน้าเลย
ฟุตบอลเข้าปุ๊บเขาก็เปลี่ยนคะแนน ปกติมึงจะลอยมันยิงลูกนึงค่อยเดินไปเปลี่ยนเหรอ
ผมเนี่ยเป็นคนยุติธรรม
ก็ลังเลระหว่างเจ๊ปามกับจิ๋วแต่ว่าเจ๊ปามก็มีหลายช็อตที่ช่วยไว้ได้แต่ก็มีหลายช็อต ที่ช่วยไม่ได้
ที่ทำตัวเสเพล
แต่ก็ว่าข้อแม็กจิ๋วไม่น่าพลาด
ใช่
โอ้ย ตัวนี้มันเมืองงงพวกมึงด้วย
ใช่
โอเคอ่ะมาโหวต
กูขอเปลี่ยนไม่ได้ ไอ้เหี้ยนี่แดง
แล้วก็จะยึดอุดมการณ์ของเราลูกชั่วลูกชั่วจะไปหาคนที่กลัวที่สุดเสมอ
รู้เลยว่าใคร
1 2 3ไอ้จิ๋ว ใครเป็นลูกชั่วยกมือ เอาแม็กไปเอาแม็ก
ไม่รู้จริง
แล้วก็ไหนมึงรู้
ไม่รู้
ข้อเบียร์ข้อเดียว
ตอบถูกทุกแก้วเลย
คือทุกอันอ่ะพยายามจะแบบเบี่ยงเบนเพราะว่าไม่รู้จริงๆก็ตอบตามจริงว่าไม่รู้ก็เดาไปเดี๋ยวรู้ข้อเป็นไฟเอ้ากูถูกเลย
เป็นไฟผิดไหมอ่ะ
ก็เป็นไฟได้คะแนนไง
จิ๋วได้คะแนน
เป็นไฟแล้วก็ข้อ
นมช็อกโกแลต
นมช็อกโกแลตอ่ะ
นมช็อกโกแลตนั้นก็คิดว่าของตัวเองงั้นโชคชัยชัวร์ก็เลยบอกว่าของตัวเองคือเมจิ
แล้วเก่งเฉยถูกด้วย
แล้วก็เลยบอกว่าของเจ๊ปามของเจ๊ปามเพราะว่าของคิดว่าของเจ๊ปามไม่น่าใช่ดูจากสีอะไรแบบนี้ด้วยอุ้ยเนี่ยเมจิสีเข้มกว่าเอาเจ๊แปถูก ไอ้สัสข้อเบียร์นี้คือแบบ
อยากแสดงสปิริต
ข้อเบียร์นี่มันรู้ไงมันโกหกไม่ได้เพราะว่ารู้อยู่เก็บใจด้วยโอเค วันนี้ลูกรักชนะ
แล้วก็ไข่มุกทำไมต้องแจกตามนี้
คิดว่าก้อนไม่เคยกินแน่ก็เลยให้ก้อน
มันเล่นเกม
มันรีบเอานี่ให้บอยเลยก็เห็นใครที่อยากให้มีกติกาอะไรยังไงใหม่ๆก็บอกเข้ามาได้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
อะไรวะ